สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องเลนส์นะครับ Fujian นะครับ ระยะ สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ f หนึ่งจุดเจ็ด เป็นเลนส์สัญชาติจีนนะครับ ถ้าเห็นเผินๆเนี่ยใน เว็บผ่านตาเนี่ยอาจจะ คุ้นๆนึกแค่ว่าคล้ายกับฟูจินะครับ เพราะมันเขียน F U J I A N นะครับ อ่านว่า Fujian นะครับ มันเป็นสัญชาติจีนนะครับ ไม่ใช่ญี่ปุ่น นะครับ เรามาแกะดูกันเลยครับว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ ดูในกล่องรอบๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นกล่องกระดาษพลาสติกธรรมดาครับ บุบบี้ นะครับ แพ็กเกจจะมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคือ คือเลนส์ตัวนี้ครับ มันจะมีสองสี สีเงินกับสีดำ ตัวนี้ที่ผมเอามานี่คือสีเงินนะครับ กล่องจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นทรงยาว ถามว่ามันต่างกันไง มันไม่ต่างกันครับ เพราะว่าไอ้กล่องตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่ล็อตใหม่นะครับ เขาก็ทำให้มันเล็กลง นะครับ แกะมาดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้าง นะครับ อ่า อันนี้นะครับเขาเรียกว่า macro adapter นะครับ ก็ใช้ต่อท้ายเลนส์ ในเซ็ตมันก็จะมาอย่างนี้ครับ มีตัวนี้ด้วย อ่า อันนี้ผมซื้อมาจากร้านใน Internet ร้านค้าใน Internet นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ราคาแพงกว่าเมืองนอกนิดหน่อย นะครับ โอเค เลนแล้ว บางร้านเขาก็จะเอา tube เอาอะไรมา hood มา ขายพ่วงด้วยก็บวกราคาไปนะครับ ตัวนี้เสียงก็เป็นโลหะนะครับ มันจะเป็น ดูเพลินๆเหมือนพลาสติกพ่นสีอะแต่ว่าจริงๆเป็นโลหะ อ่ะมาดูที่ตัวเลนส์กันนะครับ เลนส์นี้ก็เป็นโลหะนะครับ เคลือบ สีเงินนะครับ วงแหวนด้านบนนะฮะ ด้านบนเนี่ยจะบอกระยะโฟกัส นะครับ ที่ที่ มันปั๊มเอาไว้เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสาม ก็ สามสิบเซนติเมตรนะครับ ระยะที่ถ่ายได้ใกล้สุด อ่า แล้วก็ถึง infinity นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นวงแหวนที่ใช้สำหรับปรับค่า f นะครับ ก็คือ f ต่ำสุดก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ไล่มาถึง เอฟ สิบหก นะครับ เหมือนเครื่องบินเลย <laughs> อ่า เลนส์ตัวนี้นะครับ มัน มันดียังไง มันถูกดีครับ มันเหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลัง อยากจะหาเลนส์มือหมุนมาเล่นสักตัวหนึ่งมือใหม่จริงๆนะฮะ ก็คือเลนส์ตัวเนี้ย มันถูกแล้วก็มันเป็นของใหม่อะครับ ไม่ต้องไป ไปเลือกไปดูว่าเฮ้ยคุณจะได้เลนส์ที่มีลา มีจุด มีฝ้า มีอะไรนู่นนี่นั่นหรือเปล่า คือถ้าคุณซื้อตัวนี้เนี่ย ราคาเริ่มต้นที่พันนิดๆนะฮะ ไม่รวมตัววงแหวนอะแดปเตอร์สำหรับกล้องอีกประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ ก็ สตาร์ทที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ย เป็นราคาที่ผมเช็คแล้วว่าน่าจะเหมาะสมที่สุด อ่า ใครซื้อได้ถูกกว่านี้ก็ ไม่ต้องมาบอกนะครับ อ่า ครับ มาเปิดดูกัน ก็ง่ายๆครับ ฝาเลนก็เป็นพลาสติกธรรมดาครับ ลักษณะเหมือน เหมือน ฝาน้ำดื่มบ้านเราเลยฮะ น้ำดื่ม น้ำเปล่าเลยนะฮะ บิดมาก็กดบีบๆได้พลาสติก นะครับ อ่า นี่ ระยะ นะครับ ลองเข้าไปดูใน Internet ได้นะครับ เพราะว่าทั้ง ทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะครับ ก็นิยม เอาเลนส์ตัวนี้มาใส่กล้อง กล้อง mirrorless หรือกล้อง Micro Four Thirds นะครับ แล้วก็ รูปที่ออกมาก็ เอกลักษณ์ค่อนข้างชัดเจนเลย คือว่า กลางๆภาพเนี่ยจะชัด แล้วก็รอบๆนอกเนี่ยจะเบลอ แล้วก็ได้ bokeh ที่สวย นะครับ อันนี้ผม ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ซื้อมาเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาถ่ายแล้วสวยดี แล้วก็ไปเช็คราคาก็ไม่แพง นะครับ พี่ๆที่เขา เขาใช้อยู่เนี่ย ก็ เห็นเขาถ่ายสวยๆทุกคนเลย อ่า ว่าเจอ ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ มันเป็นเลนส์ของกล้อง CCTV นะครับ กล้องวงจรปิดนะครับ เรามาแปลงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเมาส์มันเนี่ย คือเมาส์ก็คือด้านตูดเนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่า C เมาส์ ก็คือมันไม่มีอะไรเลยครับ มันเป็นเกลียวๆธรรมดานะครับ ผมเนี่ยจะเอามาต่อกล้องเนี่ย ผมก็ต้องไปซื้อนี่เพิ่มมานะครับ ตัว เมาส์อะแดปเตอร์นะครับ ที่ใช้แปลงเมาส์ อ่า ตัวนี้ที่ผมได้มาก็คือ C to เอฟ เอ็กซ์ ก็คือกล้อง Fuji นะครับ ที่ผมมีอยู่ก็คือ เอ็กซ์ อี วัน เดี๋ยวมาลองต่อใส่กล้องให้ดูดีกว่า ว่าออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง อ่า หมุนให้แน่นนิดนึงนะครับ แวบกล้องมาแล้ว โอเค กล้องมานะครับ ปั๊บ นะครับ นะครับ หน้าตา ออกมา หล่อใช้ได้ นะครับ ก็วิธีการก็คือเข้าไปเซตตั้งค่าเลนส์อะไรอีกนิดหน่อยก็ใช้ถ่ายได้แล้ว นะครับ ก็ ขอจบตัวคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ยังไงขอให้สนุกกับการถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณครับ